สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับวันนี้เราพบกันในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันนี้มีการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่วันนี้เป็นการถามกระทู้สดด้วยวาจา วันนี้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับได้ถามท่านนายกเศรษฐาทวีสินว่าในการเดินทางไปต่างประเทศที่ผ่านมา ประเทศไทยได้อะไรไปหาคำตอบได้ในการประชุมสภาวันนี้เชิญครับ
เชิญท่านอัครเดชนะครับถามท่านถาม ใช้เวลาสามสิบนาทีนะครับคนละสิบห้านาทีนะครับพูดตอบกับผู้ถามเชิญครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสี่พรรครวมไทยสร้างชาติท่านประธานครับวันที่เก้าตุลาถึงยี่สิบเอ็ดตุลาที่ผ่านมาผมขออนุญาตถามท่านนายกรัฐมนตรีครับว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีออกไปเยือนห้าประเทศ ของท่านในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยได้อะไรจากการเยือนของท่านนายกรัฐมนตรีครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านนายกนะครับตอบคำถามที่หนึ่งครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผ่านไปยังท่านสมาชิก รัฐสภาที่ทรงเกียรติ ขอยืนยันนะครับว่า ผมให้เกียรติทางสภาเสมอถ้าเกิดไม่ติดภารกิจจำเป็น ผมก็จะพยายามมาตอบกระทู้ข้อสงสัยที่ทางท่านสมาชิก หลายๆท่าน มีอยู่นะครับเพราะถือว่าเป็น หน้าที่ของฝ่ายบริหารที่ต้องให้เกียรติทางฝ่ายนิติบัญญัติ ที่ ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ท่านสมาชิกทรงเกียรติได้ เรียนถามมาว่าผมไป หลายประเทศเนี่ยก็เป็นการเดินทางที่ต่อเนื่องมาจาก เมื่อเดือนกันยายนนะครับที่ได้ที่ได้เดินทางไปมหานครนิวยอร์กไป ประชุม ยู เอ็น จี เอ มานะครับและได้พบปะกับผู้นำหลายๆประเทศ รวมทั้งบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่หลายบริษัทเพื่อแน่นอนครับเชื้อเชิญให้มาลงทุนในประเทศไทย นะครับเมื่อกี้ท่านสมาชิกได้บอกไปแล้วผมเดินทางไปประเทศใดบ้างแต่ในแง่ของภาพรวมเนี่ย เป็นหน้าที่ของผู้นำ ที่ได้รับเลือกตั้งใหม่ที่ต้องไปเยือนประเทศในอาเซียนนะครับผมก็พยายามใช้เวลาที่มี จำกัด ไปเยือนประเทศที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีก่อนแล้วก็สามารถเดินทางไปในระยะที่มันใกล้ได้ ก็เดินทางไป ฮ่องกงนะครับกัมพูชาบรูไนมาเลเซียสิงคโปร์นะครับซึ่งเป็นคู่ค้าหลักของเรา ในหลายๆแง่ ที่ฮ่องกงก็ไปพบปะกับ ท่าน ผู้นำแล้วก็มีการเชื้อเชิญให้มาลงทุนที่ประเทศไทยมีการพบปะ กันด้วยบรรยากาศที่ดีแล้วก็เขาก็ดีใจที่เราเป็น ผู้นำประเทศไทยที่ คนแรกๆที่มาเจอเขาแล้วก็ให้เกียรติกับ ฮ่องกง จากนั้นก็เดินทางไปที่ สาธารณรัฐบรูไนนะครับซึ่งพบกับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็สมเด็จพระราชาธิบดี ด้วยก็มีการพบปะพูดคุยกัน ในแง่ของการค้าขายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ที่เราอยากจะ มีการ ส่งสินค้าเกษตรเข้ามาขายนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับกองทุน Sovereign Fund ของเขาเองซึ่งอยากจะมาลงทุนในประเทศไทยเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับประเทศเขา นะครับซึ่งก็มีการ พูดคุยต่อเนื่องแล้วก็บังเอิญทาง ท่านเลขาธิการกบขของประเทศไทยก็ประชุมอยู่นั่นพอดี ก็เรียนท่านเข้ามาเพื่อร่วมประชุมด้วยก็ได้มีการสานต่องานกันอย่างต่อเนื่อง ที่มาเลเซียก็ได้พบกับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับแล้วก็ ท่านสมเด็จราชาธิบดีด้วยกลับมาก็มีการพูดคุยกันเรื่องที่จะสร้างสะพานสวยสวยโกลกสองนะครับแล้วก็เปิดเรื่องของชายแดนให้ดีขึ้น ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการทำให้การค้าขายของเราได้เพิ่มทวีคูณกันอย่างมาก นอกเหนือจากนั้นก็มีการคุยกันเรื่องถึงการลงทุน กับภาคเอกชนของเขาด้วยเหมือนกันก็มีบริษัท ผลิตรถยนต์ประจำชาติของมาเลเซียคือโปรตอน นะครับก็ เข้าหุ้นกับบริษัทจีลี่ซึ่งเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของจีนใหญ่ที่สุดในโลกบริษัทหนึ่ง นอกเหนือจากนั้นเขายังเป็นเจ้าของบริษัทรถยนต์วอลโว่แล้วก็บริษัท รถยนต์ Mercedes-Benz เป็นผู้ทุนรายใหญ่ที่สุดถือหุ้นอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงเจตจำนงที่อยากจะเข้ามาเปิด โรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่นี่เหมือน